สามารถดู เร่งเต็มที่จะเร่งเต็มที่เลย ห้ามหายใจด้วยลูกค้าบอก
จ้า
อย่าหายใจนะแม่ค้าเร่งๆเลยจ้ะ
หิวน้ำก็ไม่ได้กินน้ำเลยค่ะ
วันนี้ลูกลูกค้าคอยคิวที่สี่สิบห้าแล้วจ้ะตอนนี้
อืมคิวเยอะเลยนะ
เยอะครับสี่สิบห้าคิวครับตอนนี้ <laughs>
ชีสก้อนละเท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
ก็หนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผม
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม ซื้อได้ที่แมคโครครับ
แมคโครนะนี่บอกหมดเลยนะ
สองโลสามขีดค่ะ
สองโลสามขีดนะ
ใช่ค่ะ ของยี่ห้อโฮเลกานะคะ
นี่บอกหมดเลยครับผม
โฮเลกามอสซาเรลล่าชนิดมอสซาเรลล่านะ
โอเค มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์เป็นนัดวันศุกร์ตอนเย็นครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตร้านเดมอนพิซซ่า ตอนนี้ลูกค้ากำลังรุมกันเลยทีเดียว
ต่อไปเป็นหน้าผักโขม ผักโขมครับผักโขม
ทำคิวที่เท่าไหร่บอกลูกค้าด้วย
ตอนนี้ทำคิวที่สามสิบแปดอยู่ครับ เอ๊ะเอ่อเบอร์สามสิบแปดก็เบอร์สามสิบเก้าของใครครับสามเก้ามีไหมของพี่ผักขมชีสใช่ไหมหรือผักขมแฮม ผักขมชีสเลยนะ ผักขมชีสนะครับครับ
ใส่แฮมตามปกตินะคะ
โอเค กำลังยุ่งเลยครับตอนนี้
อืมกำลังยุ่งเลยนะ
คิวคิวยาวมากเลยใช่ อันนี้เป็นหน้าซีฟู้ดนะครับหน้าซีฟู้ดที่เรากำลังตัดอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
ครับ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  ได้ไหมหนู ได้เลยนะ
ใส่ชีสเยอะมากเลย
ค่ะ
เต็มที่กันเลยทีเดียว
อ่าโอเคครับโอเคครับ
เอาเบคอนค่ะ
หรือเบคอนเอาเบคอนเอ่อราคาอะไรจ๊ะ เบคอนชีสหรือเบค
เอาไซส์ M
เอาเบคอนชีสนะ
ต่อไปหน้าอะไร
เอ่อ
แฮมกรอบเอ็ม
แฮมกรอบแฮมกรอบโอเคจ้ะโอเคครับโอเคครับหรือเบอร์ห้าสี่สิบห้านะ คอนชีส โอเค ผักผมอบอยู่นี่นะผักผมอบอยู่นะ ของจ้าจ้า
ออกโทรทัศน์แล้ว
ของหนู สามสิบแปดโอ้อบอยู่หนูอบอยู่ขึ้นให้ได้แล้วหนูสแกนเปล่า จัดให้จัดให้จ้ะ ห้าสิบเก้าอ่านถึงเธอเลย
พี่พิมพ์เอาเป็นไซส์ S เอาเป็นไซส์ S ก็พอแล้วน่ะที่พี่สอง เปลี่ยนใช่ไหม
ได้จ้าโอเคครับไซส์ S หนูโอเคครับไซส์ S นะโอเคเบอร์สี่ห้านะจ้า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 หนู จ้าจ้าจ้า
แล้วหนูกลับมานะคะ
จ้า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  โอเคคุณหนูเอ้ยไอ้ที่เบอร์อะไรเอ่ย ไอ้สามแปดใช่ไหมเนี่ยแม่เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามเอากอกอาดใช้อ่ากอกอาดสามแปดโอเค เดี๋ยวไล่อยู่ไล่อยู่งงอยู่ สามเก้าสามเก้า โอเคครับเดี๋ยวขึ้นให้จับกับผมจ้ะโอเคจ้ะ ของเออของพี่คนนี้คือเบอร์อะไรเอ่ย ฮะ คิด S ใช่ไหม เอสเบอร์สี่สิบสามนะโอเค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 เรื่อง ของพี่คนที่เบอร์สี่สิบกำลังทำอยู่แฮมกรอบใจใจแฮมกรอบทำอยู่นะจ๊ะของพี่ทำอยู่นะพี่นะโอ้แป๊บเดียวจ้ะพี่ เร่งเต็มที่จ้ะเร่งเต็มที่เลย ห้ามหายใจด้วยลูกค้าบอก
จ้า
อย่าหายใจนะแม่ค้าเร่งๆเลยจ้ะ
หิวน้ำก็ไม่ได้กินน้ำเลยค่ะ
ตอนนี้ลูกลูกค้าคอยคิวที่สี่สิบห้าแล้วจ้ะตอนนี้
อืมคิวเยอะเลยนะ
เยอะครับสี่สิบห้าคิวครับตอนนี้
ต่อไปหน้าอะไรคะ
เราจะไปแฮมแฮมคอนจ้ะแฮมคอนแฮมคอนจ้ะ M จ้ะ แฮมคอน M เตรียมแล้วจ้ะ ทำด้วยความรวดเร็วครับ สามารถดูแล้วก็เอาไปทำตามได้เลยนะครับเนี่ย ใช่
ตัวนี้เป็นเมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้แฮมเบคอนค่ะ
ใช่ใช่แล้วมีแป้งครับ
ครับผม
โอเค โอ้โหของพี่ชีเยอะเลย <laughs> อันนี้คือ แฮมเบอร์สี่สิบแฮมกรอบจากแฮมกรอบเบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบของพี่อ๋อเบอร์สี่สิบของพี่ได้แล้วจ้ะ สี่สิบโอเคพี่โอเคจ้ะ
ต่อไปชีสเอสเหรอ
ต่อไปชีสของพี่คนนี้เลยชีสเอสของพี่คนนี้เลย ต่อไปชีสเอสนะครับ ของหนูสั่งหรือยังจ๊ะสั่งกันเลยจ้ะ เบคอนถาดเล็ก เดี๋ยวหนูได้คิวที่สี่สิบหกนะ เบคอนจากคอนชีส
คอนชีสหรือคอนใส่สับปะรด
คอนชีสเอส ของหนูอะไร เออหนูเอาคอนกรอบนะ เดี๋ยวกันนะ อ่ะหนูสั่งมาเบคอนใช่ไหมเบคอนแล้วก็ ไส้กรอก ห้าเก้าแปดเก้า ห้าเก้าไซส์ S นะพี่เบอร์สี่เจ็ดนะโอเคพี่โอเคพี่พี่จำเบอร์ให้สี่เจ็ดพอพี่จ้ะ เบคอนกรอบ คอนกรอบ
ค่ะเดี๋ยว
รอรอประมาณสิบนาทีเฮีย อีกสิบกว่านาที
ประมาณสิบนาทีค่ะ
เฮียสั่งให้ก่อนเฮียเฮ้ยเฮียเฮีย ถ้าเป็นเอ่อ แฮมคอนแปดเก้าได้เลยเฮียไหม นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยเฮียเพราะน้องมันไม่รีบลืมไป
อันนี้ปูอัดชีสค่ะ
อ่าปูอัดชีสเอ่อเบอร์สี่สิบเอ็ด
ต่อไปคอนอัดเอสเหรอ
อ่าใช่ใช่ข้าวหลามเย็ดจ้ะสามถาดมีชุดนี้สามถาด เขาใช่ใช่เฮียใช่เฮีย
คอนอัดแฮมอัด
อันนี้เบอร์สี่เบอร์สี่เป็นของใครครับเบอร์สี่สิบเอ็ดอ่ามาพอดีเลยสี่สิบเอ็ด อันนี้จ้ะ สี่สิบเอ็ดได้ครับพี่จ่ายเนาะโอเคครับโอเคครับ จ่ายแล้วจ่ายแล้วโอเค ของเฮียอ๋อพิซซ่าเดี๋ยวแป๊บนึง พี่จ่ายพี่จ่าย เอาพี่ของพี่โอเคโอเคครับพี่โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวของพี่โอเค
มีพ่อค้ากำลังวุ่นนะวันนี้ก็ดูกันไปยาวๆเลยครับผม
ครับดูดูเองทำเองได้เลยครับ
ครับผม
นะ
เดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
ตอนนี้ ทำคิวที่สี่สี่เนาะคนนู้นเบอร์สี่สิบห้าใช่ไหมเราก็ไปเจอรอไปเดียว รู้เรื่องอีกก็เดี๋ยวแล้ว เพราะแต่จะเมื่อนั่งก่อนเอาเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้ไปนั่งก่อน
อย่าลืมหมูนะ ใจอ่ะ
ชีสก้อนแล้วเท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
ก้อนหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผม
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม ซื้อได้ที่แมคโครครับ
แมคโครนะนี่บอกหมดเลยนะ
สองโลสามขีดค่ะ
สองโลสามขีดนะ
ใช่ค่ะ ของยี่ห้อโฮเลกานะคะ
นี่บอกหมดเลยครับผม
โฮเลกามอสซาเรลล่า ชนิดมอสซาเรลล่านะ
โอเค
เพราะว่าเขาไม่รีบเขาไม่รีบก็เฮียไปก่อนเลย โอเคโอเคครับเฮีย
เดี๋ยวเขามาอีกรอบนึงก็ไม่ได้
เออมาอีกรอบนึงก็เดี๋ยวรออีก
บอกเดี๋ยวไปส่งให้แล้วกัน
อืมอืม โอเคโอเค เฮียพิเศษอะไรเฮียพระเจ้าเนี่ยมาสั่งสองรอบมันไม่ได้เฮียผมเลยให้เฮียไปก่อนเลย มาสั่งสองรอบแล้ว โอเคเฮียไปเลย เอาเดี๋ยวจะมีสามถาด
อย่าถ่ายแต่พิซซ่านะพ่อค้าถ่ายลูกค้าด้วย
เราไม่ถ่ายลูกค้าด้วยลูกค้านั่งคอยเต็มเลยเนี่ย เออ
เอ้ยลูกค้าอยากถ่าย
ลูกค้าน้อยใจไม่ถ่ายลูกค้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปถ่ายลูกค้าหน่อยนะ
เออ
ลูกค้าอยากถ่ายไปสัมภาษณ์ลูกค้าก็ได้ค่ะ
ลูกค้าคอยเต็มเลยเนี่ย เนื้อน้ำหนึ่งสองสามสี่ เอารหัสไหนรหัสไหนบอกมา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
เนี่ยใช้เนี่ยหลังไงเนี่ย
อันนี้แปดสิบเก้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ไม่ช้าเราไม่ช้าเดี๋ยวจัดการให้เอง
หนูใส่ชีสเยอะหน่อยเด้อ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้ได้ได้มา อ้าวเอาเลย ทำมือนิ่งๆเลยดิหมุนไปหมุนมามาอ่ะ
ถ่ายไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้สอง
อ้าว
ไอ้ของผมไม่เกี่ยวกัน
อ้าว
อ้าวของผมเจ๊ไม่เกี่ยวกันเออไป งง
เดี๋ยวนะของเจ๊อบแล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่ง อบแล้วอบอบอยู่นะ
เดี๋ยวมาเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนู
เดี๋ยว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 เขา
อันนี้ชุดสามถาดแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโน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 
ครบครบแล้วครบถาดนี้
ของชื่ออะไร
ทางขายพิซซ่าไม่มีเวลานั่งพักเลยอะ
จ้า
ยิ่งเช้าวันอาทิตย์ที่รอไปเถอะกว่าจะได้กิน
เจ๊ได้แล้วเจ๊ได้แล้ว
มาตั้งเลย
อันนี้ของเจ๊เขา ต่อไปก็เป็นค่อนคิดเหมือนกันเนี่ยว่าค่อนคิดเอสต่อเลย ค่อนคิดเอสต่อเลยนะ
อ่าเจ๊ได้แล้วค่ะ
ไอเอ่อค่อนกอกค่อนกอกจ้า ที่ที่อยากติดฟันอยู่ตรงใกล้ได้นะ
คิวน้ำ
มาสั่งกับลุงทางนี้เลยมาสั่งกับลุงทางนี้เลย หนูอะไรจ้าสั่งกับลุงนะจ้า ไม่นานหนูไม่นานไม่นานไม่ไม่นานจ้า หนูอะไรจ้า
เอารวม
นะ เอารวมรวมราคาอะไร
เท่าไหร่นะ แปดเก้า
แปดเก้านะได้ครับได้เบอร์ห้าสิบนะไม่นานไม่นาน เบอร์ห้าสิบครับ
คนที่ห้าสิบ
เบอร์ที่ห้าสิบใช่ใช่ใช่
โอ้
วันนี้คิวเยอะ
ไม่เอาเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วไหม
โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร จะบอกพี่ว่าไม่นานไม่นาน
อ้าวก็ขีดค่าทิ้งเลย
อะไรอะไรครับ
ต่อไปเป็นของคุณ
อาหารพวกหนูอยู่ไหนได้ไหม
จ๋าจ๋าว่าไงหนู โอเคทันเอ่อต่อไปเป็นของครู แฮมคอนแฮมคอน แฮมคอนจ้ะแฮมคอน แฮมคอนเอ็ม ของหนูเนาะ หนูได้แล้ว โอเคของหนูได้แล้วโอเคครับโอเคเอ้ยของหนูเบอร์อะไรนะ สี่สิบเจ็ดร้อยจ่าจ่าจ่าหนู ของของคุณเลย อ๋อยังไม่สั่งอ่ะเชิญเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะ
แฮมเบคอนปูอัด ไซส์ L หนึ่ง M หนึ่ง
แฮมคอนผัด L แล้วก็ M นะโอเคจัดให้จ้ะ
เบอร์หนูไว้แล้วเสร็จแล้วโทร
โอ้จ้ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
เอ่อศูนย์แปดเจ็ด
ห้าสาม
ห้า สามศูนย์
สองเจ็ดศูนย์สอง
สองเจ็ดศูนย์สองโอเคแล้วโทรไปรู้เลยจ้ะจ้ะโอเคครับ อันนี้คือค่อนเบอร์สี่สิบหกอันนี้อันนี้อันนี้ค่อนชีส
คอนชีสใช่พี่เขาไหมน่ะ
เบอร์สี่สิบหกสี่สิบหก สี่สิบร้อยสี่สิบหกถึงสิบเจ็ดเลย สี่หกของหนูเบอร์อะไรจ๊ะ สี่สิบหกอ๋อได้ได้พอดีเลยหนูอันนี้เลยสี่สิบหกพอดีเลย
เอ้คอนชีสไหมถามหน้าด้วย
ค่อนชีสใช่ไหม
อ่าอ่า เห็นไหมเดี๋ยวให้ผิดคนเดี๋ยวให้ผิดคน
หนูสั่งค่อนชีสหรือเปล่า หนูสั่งอะไรไว้อ่ะ ก็เนี่ยหนูค่อนชีสไงก็เบคอนไง
เห็นไหมบอกแล้วถามว่าเบคอนสับปะรดไหม
อันนี้ห้าเก้า
อ๋อปกติไม่ได้เพิ่มชีสลูกปกติ
ไอ้คือคนมีห้าเก้าแปดเก้าห้าร้อยห้าเก้ามีสามราคาแต่หนูเลือกไซส์ S ไงห้าเก้า ไม่ได้เพิ่มจ้าโอเคโอเคโอเค ไม่เพิ่มไม่เพิ่มเยอะก็เยอะแล้วหนู ไม่กลัวจะให้เยอะอยู่แล้วไม่กลัว หนูห้าเก้าโอเคเธอจ้ะ ได้ไหมหนูได้ไหม
ที่มีไส้กรอกไซส์ S
โอเคครับโอเค โอเคครับ
ตัวนี้เป็นหน้าอะไรครับคุณแม่ค้า
เอ่ออันนี้นะแฮมชีสค่ะ
แฮมชีสนะไซส์เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไซส์ L ร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ไซส์ L ร้อยห้าสิบเก้าแล้วไซส์ M เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเก้าบาทค่ะ
แล้วก็ไซส์ S ห้าสิบเก้าบาทเนาะ
ไซส์ S ห้าเก้าใช่ค่ะ
ของพี่คืออะไรจ๊ะพี่ทำยัง อ๋อของเหรอ สั่งไว้แล้วแฮมชีสทำเลยอันนี้อันนี้เราแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตอนนั้นไซส์
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับนั่งก่อน
M น่ะ
ของครูได้ครับครู ของครูแฮมคอน วันนี้ขายดีมากเลยครับวันนี้ แม่ค้ามือแทบหงิกเลยวันนี้
ดีแล้วล่ะฝนไม่ลงมา
พูดตก
ขายดีโหสุดที่แล้ว
ใช่ใช่ เอ๊ะสุกร์ที่แล้วฝนตกเหรอ โอ้ครับผม
จำไม่ได้แล้วเหรอ
จำไม่ได้แล้ว โอเคครับโอเคครับ เนี่ยอารมณ์วูดดี้ครับดู มีหลายช่อง พิซซ่าให้ดูไปดูยูทูบหลายช่องครับดูว่าพิซซ่าวัดสากรเขาขึ้นแล้ว ขึ้นขึ้นพิซซ่าวัดสากรเขาขึ้นแล้วใช่ ร้อยห้าเก้าจ้ะ ร้อยห้าเก้า
เอ่อแฮมคอนอัด
แฮมคอนอัด L แล้วก็ M ด้วยจ้ะ
อันนี้หน้าแฮมเบคอนปูอัดค่ะ
ครับผม
ไซส์ L ร้อยห้าสิบเก้า
ไซส์ L ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ
พิซซ่าสั่งไว้ก่อนนะครับ ราคาหนู ว่าดีคงจะหนู เดี๋ยวค่อนกับผมราคาเท่าไหร่นะ แปดเก้านะ แปดห้าเก้า ได้จ้ะผักผมผักก้อนผักผมก้อนโอเคจ้ะ หรือเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะจ๊ะ เอ่อผักผม เอ็ม อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะ ใช่ครับ <laughs>
ลูกร้านไข่ค่ะ ลูกลูกร้าน
ครับ
นู่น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  ร้านไข่ค่ะ
นี่ก็หน้าเดียวกันแฮมเบคอน
ได้แล้วครับสามถาดใช่ไหม ได้แล้วครับสแกนไหม
แฮมเบคอนปูอัด
ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
เชิญนะครับเชิญนะครับร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
แปดสิบเก้าบาทค่ะ
ไซส์ M เนาะ
อ่าไซส์ M แปดสิบเก้าบาท
เนี่ยเตรียมนะครับ ใช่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 ยอมรับเลย
อ่าไซส์ L แฮมชีสได้แล้วค่ะ
ได้ครับโอเคครับ ลูกค้าคอยอยู่แล้ว อ๋อ โอเคโอเคครับโอเค ถ้ามี ครับมีไม่เป็นไรครับคุณครับ เราสแกนเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวได้ผมได้เนี่ยเราตำรวจแป๊บเดียว สั่งสั่งได้จะ
แฮมเพิ่มชีส
เอ่อกรอบ
S เอ้ยเออใช่ไซส์ S
กรอบแฮม เพิ่มชีสไซส์ S
ตอนนี้ก็จดออเดอร์กันวุ่นเลยครับผม
หนึ่ง
ร้านข้างร้านไส้กรอกอะค่ะ
จ้าจ้าจ้าข้างร้านไส้กรอก
ไส้กรอกย่าง
จ้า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  โอเคนะจ่ายเลยนะโอเคครับ เดี๋ยวดูไปให้ หกสิบหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบทอนสามสิบเอ็ดบาทเนาะ
อันนี้น่าทานเหมือนวันนั้นไหม
โอเคครับเฮียไม่เป็นไรเฮีย จ้าจ้าจ้า อะไรฮะ
น่าทานเหมือนวันนั้น
ฮะ
วันนี้น่าทานเหมือนวันนั้นไหม
น่าน่าทานหมายหมายถึง
เหมือนไหมคะ
ครับเฮีย ได้ได้เฮียโอเคเฮียเตรียมคลิปพร้อมไว้ก่อนครับเขาบอกผม ขายที่นี่ วัดสหกรณ์วันศุกร์ตอนเย็นและวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ ตอนเย็นตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสองทุ่ม ตอนเช้าตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้าครับ
อืม ตอนเช้าเป็นวันอาทิตย์นะ ตอนเย็นเป็นวันศุกร์นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่ค้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม
เฮียเฮียเฮียเบอร์ห้าสิบสามเฮีย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม
เฮียเอาบัตรผมด้วยเฮียเอาบัตรผมดีกว่า เฮียเข้าบัตรผม
มาดูกันครับผม